มาค่ะวันนี้อ๋อยก็จะบอกเทคนิคที่แบบว่า กินโปรตีนปั่นโปรตีนแบบอร่อยอร่อยแล้วก็ไม่เปลืองด้วยนะคะ นี่เดี๋ยว น้ำแข็งก่อน นี่นะคะน้ำแข็งอันนี้เป็นมีเครื่องทำน้ำแข็งเอง ตอนนี้ก็กำลังทำอยู่นะคะนี่ เดี๋ยวอ๋อยค่อยโชว์ทีหลังดีกว่า อันนี้มันคือตั้งไว้แล้วไง เดี๋ยว เห็นไหม อุ้ย แม่เจ้า อ๋อยชอบปั่นกินเป็นแบบสมูทตี้ ออกกำลังกาย แบบพิลาทิส 40 นาที แล้วก็เวทอีก 20 นะคะ วันนี้ออกตามคลิปใน YouTube นี่นะคะน้ำแข็ง นี่เลย 2 ตัวนี้นะคะ นี่ ของ แอมเวย์ ถ้าใครสนใจนะคะ อ๋อยก็จะแปะลิงก์ไว้ให้ มันจะเป็นลิงก์ใน Facebook ได้เท่านั้น เพราะว่าแปะใน TikTok มันแปะไม่ได้ใช่ไหม คือ TikTok อ๋อยมาใช้ ทำคลิปและทำวิดีโอเฉยๆนะคะ ที่จริงเขาให้ฉีกได้เลยนะ อันนี้เป็น สูตรอีกสูตรหนึ่งที่มันจะไม่ต้องใช้อันนี้ถึง2ซอง เพราะว่าโปรตีนมันอาจจะ ไม่ได้เยอะมาก แต่ถ้าเราจะเสริมโปรตีนเพิ่มเพื่อสร้างกล้ามเนื้อให้เผาผลาญพลังงาน เราต้อง เพิ่มโปรตีนแบบนี้เข้าไปอีกนะคะ เพื่อนๆจะเลือกแบบไหนก็ได้ <coughs> อ๋อยก็จะใส่อันนี้เข้าไป2ซอง เดี๋ยวนะ ให้แม่ปั่นโปรตีนก่อน อันนี้คือเราอ๋อยจะไม่ใส่น้ำหวานหรือว่าน้ำอะไรเลย เพราะว่า มันพอดีรสชาติพอดีอยู่แล้ว ใส่ลงไป2ช้อนนะคะ กินแบบนี้ทุกวันนะคะ กินแค่นี้แหละทุกวัน แต่วันมื้อนี้ตอนเช้าอ๋อยยังไม่ได้กินข้าว ก็คือออกกำลังกายไปก่อน เพราะว่ามันจะช่วยในเรื่องของ ทำให้ร่างกายแข็งแรง ทำให้เหงื่อออกสดชื่น แล้วก็เหมือนถ้าเราออกกำลังกายก่อนที่จะกินข้าว มันจะทำให้กระตุ้นเซลล์ ทำให้เราแบบว่าเหมือน เฟสอะสดชื่น แล้วก็ใช้พลังงานที่มันสะสมอยู่ในร่างกายของเรานะคะ แล้วเราก็เอา น้ำ นี่นะคะ น้ำ แล้วก็เทลงไปเลย ตามใจชอบนะคะ ใครจะ ชอบน้ำเยอะน้ำน้อยก็แล้วแต่นะคะ แต่ออยเอาไปเลยเยอะๆไม่เป็นไร แล้วเราก็ ปั่นเลย อร่อยมาก You want some drink? เดี๋ยวรอบต่อไปอ๋อยก็จะปั่นน้ำนมชมพูให้คุณสานะคะ เพราะว่านางไม่ซีเรียสนางกินโปรตีนจากอาหารเยอะอยู่แล้ว แต่อ๋อยไม่ได้อ๋อยต้องกินโปรตีนจากอันนี้เท่านั้น อันนี้อ๋อยใส่น้ำเยอะนะคะ วันนี้มันก็เลยจะเป็นน้ำเยอะนิดนึงนะคะ แต่มันก็จะมีไอ้น้ำแข็งบ้างเล็กน้อย นี่นะคะ ต่อไปอ๋อยก็จะปั่นไอ้โปรตีน เอ้ย ปั่นไอ้น้ำหวานให้คุณสาก่อน อันนี้คือไม่ต้องซื้อน้ำแข็ง ซื้อเครื่องทำน้ำแข็งเอง แล้วก็อ๋อยซื้อมานานแล้วนะ เครื่องทำน้ำแข็งเป็นปีแล้วล่ะอ๋อยเคยรีวิวอยู่ ยังใช้อยู่นะคะ ยังทำน้ำแข็งทุกวัน
Hello.
ฮัลโหล
Hello.
ฮัลโหล
Hello to you too.
I'm Tuget. I'm Tuget.
อันนี้คือของชาล
I'm not talking to mummy. I'm not talking to Daddy.
อต
You look like Daddy.
ของชาลอตกับของคุณสานะคะ
Oh, what's that saying to you?
Good luck.
Good luck. Oh, is that good luck for me or good luck for you?
นางชอบนมชมพู ปั่น
Good luck for you.
Because I'm wearing it.
Oh, you're wearing it, so lucky for you then.
อันนี้ก็เป็น
I can read it.
โปรตีนเสริม
I can't read it up there.
จากนม เทลง ไป
I can read it from here, but you can't read it like this. What's this mean?
ใครอยากทำก็
Good luck. What's the shamrock mean? This means Irish, doesn't it?
ทำ ตามได้นะคะ
Irish.
อร่อยมาก
Irish shamrock. Good luck.
น้ำนิด นึง
Oh, lucky Irish. Oh, lucky Irish. Oh, it's a lucky Irish.
แล้วก็ปั่น
It's a lucky Irish. <laughs>
เสร็จแล้วนมชมพูนี่ของเรา เฮ้ย ของเราหลอดใหญ่นี่นะ เออ เรามีหลอดใหญ่อยู่ เพราะว่าเราเก็บไว้อยู่โอ้ได้เยอะมาก น้ำแข็ง ชาลอตนี่
Dabba dabba.
อันนี้ของเราเอาหลอดใหญ่ นี่ นี่ เห็นไหมยังมีน้ำแข็งอยู่ แต่น้ำมันจะเยอะอยู่ บ๊ายบาย
Bye.